เดี๋ยวเราจะคัสตอมกันนะครับแล้วก็จะดูว่า แนวทางมันจะเป็นยังไงออกมาหน้าตาจะเป็นยังไงหรือว่าจะเละไปเลย ก็ลองติดตามชมกันดูนะครับ ตอนนี้เราก็มาเตรียมพื้นผิวพ่นนะครับเป็นสีดำรองพื้น พ่นรอบแรกก็ให้บางๆไปก่อนนะครับให้ติดทั่วๆถ้าใครมีแท่นเป็นลักษณะหมุนทำงานได้ ก็จะสะดวกขึ้น นะครับอันนี้ผมก็ดัดแปลงเอา ชั้นแรกบางๆก่อน โอเคเดี๋ยวก็ลงชั้นต่อไปนะครับชั้นนี้เราก็ บางๆให้สีเซ็ตตัวก่อนแล้วเดี๋ยวซ้ำอีกหนึ่งรอบ ตอนนี้ก็ครบ2รอบ เป็นสีรองพื้น รอแห้งสนิท เป็นสีดำ
อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับการ ทำอุปกรณ์สร้างลายนะครับสำหรับโปรเจกต์เราก็คราวนี้ลองใช้เป็นถุงซิปนะครับเพราะว่าถุงซิปเนี่ยเนื้อเขาจะหนาหน่อยนะครับเนื้อเขาจะหนาหน่อย นะครับกับ ไม้ติมแล้วก็ cable tie นะครับเดี๋ยวจะลองดู นะครับก็จินตนาการไปด้วยว่า จะทำอะไรได้บ้างคือเราต้องการแค่เนื้อพลาสติกเท่านั้นเองนะครับในตรงนี้เราก็ใช้ ถุงซิปนะครับผมใช้ถุงซิปตามที่ผมคิดไว้นะก็ลองดูไม่รู้จะ รอดหรือเปล่า <coughs> นะครับ มาห่อเข้าไปก่อนแล้วก็ลองรัดด้วย cable tie นะครับเป็นลักษณะคล้ายๆเหมือนพู่กันประมาณนั้น นะทำ ครับอันนี้ก็ ปัดโอเคนะครับอาจจะซอยเป็นริ้ว นะครับเป็นเส้นให้เหมือนลักษณะเป็นเส้นผ้าคาร์บอนนะครับอันนี้จินตนาการเอานะ สั้นบ้างยาวบ้างนะครับตรงบ้างคดบ้างแล้วแต่ ซอยเข้าไป อันนี้ไม่มีตายตัวนะครับก็จะได้ประมาณนี้ริ้วๆให้มันเล็กหน่อยก็คงจะดีนะครับ มีสั้นมียาว นะครับประมาณนี้
สีที่เราจะใช้ก็มี นะครับที่สร้างลายสำหรับวันนี้ก็เป็นสี เทา แล้วก็สีทอง แล้วก็สีบอลนะครับจะลองใช้3สีนี้ในการสร้างลาย นี่ก็เป็นอุปกรณ์สร้างลายที่เราลองทำกันไว้นะครับขึ้นมาแล้วจากถุงซิปเดี๋ยวเราเริ่มจาก สีบอลก่อนนะครับลองดู สีบอล นะครับก็ ผมจะพ่นใส่ไปเลยนะครับที่หัว ผู้ที่เราทำไว้ นะครับผมก็จะพ่นเข้าไปที่ตัวผู้เขา นะครับที่เราตัดไว้เป็นริ้วๆเสร็จแแล้วก็เอาพู่เนี้ย ลองมา จิ้ม โอ้ยเละไปนิดนึง มันเป็นปื้นนะครับ คือผมต้องการให้เป็น จ้ำๆเท่านั้นเองไม่เป็นไรตรงนี้เยอะไปนิดเดี๋ยวแก้เอา นะครับต้องการให้เป็นแบบเปิดๆดูแล้วแบบเป็น เส้นๆริ้วๆที่มันไม่สม่ำเสมอเท่าไหร่ นะครับต้องการตรงนั้นเดี๋ยวผมขอละเลงก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกันใหม่อีกที แนะนำให้เป็นการแบบปัดๆนะครับปัดๆอันนี้เป็นเคล็ดลับแล้วผมได้แล้ว นะครับตอนนี้ก็ เสร็จเป็นหนึ่งสีเป็นสีบอลนะครับ แนะนำว่าตัวสร้างลายเนี่ยใช้1อันกับ1สีนะครับจะดีกว่า นะครับต่อไปเดี๋ยวผมจะ ลงสีเทา ตอนนี้ก็เป็น2สีแล้วนะครับเป็นบอลกับเทา นะครับต่อไปก็จะเป็น สีทองนะครับจะลงสีทอง เป็นสีที่3สีสุดท้ายนะครับ ริ้วก็ประมาณนี้ นะครับอันนี้เป็นเทากับบอล ต่อไปสีทองนะครับสีทอง ชั้นที่3เป็นชั้นสุดท้ายของ การสร้างลาย ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับการสร้างลายด้วยสี3สีคือมีบอลเทาแล้วก็ ทองนะครับนิดหน่อยคือทองเนี่ยผมจะ ให้เป็นแค่ดูเป็น เหลื่อมแบบของมิติอีกสีหนึ่งเท่านั้นดีกว่านะครับก็คือไม่ได้ เน้นเท่าไหร่เราจะเน้นในส่วนของโครงสร้างลายเนี่ยเป็นสีเทากับสีบอลนะครับที่เป็นหลักส่วนทองเนี่ยเอามา ป้ายๆให้มันดูมันเป็นมิติเงาแสงเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวต่อไปเราก็จะลงเป็น เคลือบดำนะครับเป็นสีดำแบบ เป็นสีแก้วนะครับ ซึ่งเราจะทำให้ดูเป็นเหมือนกับลักษณะ carbon forged เดี๋ยวลองดูกัน นะครับ ต่อไปก็ชั้นสุดท้ายของผิวงานจริงเรานะครับเป็นสีLeyland P10 Transparent Black นะครับหรือว่าเป็นสีดำใส นะเดี๋ยวเราจะ เคลือบหลังจากสร้างลายแล้วนะครับเป็นสีดำแต่คุณสมบัติสีเขาเนี่ยคือเขาจะมีความใสในตัวนะครับเดี๋ยวผมขอ พ่นก่อนแล้วเรามาดูตอนพ่นเสร็จอีกทีดีกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นการเคลือบนะครับ เคลือบดำ นะครับเป็นดำแก้ว ชั้นสุดท้ายก่อนที่เดี๋ยวเราจะ เคลือบแลกเกอร์นะครับเดี๋ยวดูผิวของชิ้นงานใกล้ๆกันว่า จะ พอไหวไหมนะครับ ต่อไปเราก็จะเคลือบ นะครับเป็นชั้นเคลือบแล้วเราใช้แลกเกอร์ 2K นะครับของยี่ห้อซามูไร นะครับเดี๋ยวเราไปเคลือบกัน สัก 2-3 ชั้นนะครับชั้นละ8 นาทีทิ้งระยะนะครับ8 นาที เดี๋ยวเรามาเริ่มเคลือบแลกเกอร์นะครับเป็นชั้นสุดท้าย พ่นสาดบางๆก่อน ตอนนี้ก็ชั้นที่1นะครับแลกเกอร์ 2K ลงไปแล้วนะครับ ก็ทิ้งไว้อีกสัก8 นาทีนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาซ้ำชั้นต่อไป ก็ เงาดีนะครับใช้ได้ คิดว่าคงจะ สัก2ชั้นก็น่าจะพอ ครับคราวนี้ก็เป็นชิ้นงานที่เรา เคลือบแล้ว นะครับ2ชั้น ตอนนี้ก็ รอให้แห้งสนิทก่อนนะครับ ก็น่าจะประมาณเกิน24ชั่วโมงขึ้นไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อย ประกอบแล้วก็ตกแต่ง นะครับอุปกรณ์ที่เราถอดออกจากหมวก นะครับเดี๋ยวไว้เรามาดูตอนประกอบกันอีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็ดูลาย นะครับ Carbon Forged ก็แปลกตาไปอีกแบบ นะครับเผื่อใครจะชอบก็ลองไปทำเล่นกันดู นะครับบางช่วงก็จะเป็นเนี่ยฮะสีทองนิดๆ สีบอลสีเทานะครับดูมันจะเป็นชั้นแบบสลับมีมิติ นะครับ คราวนี้ก็มาถึงการตกแต่งนะครับเดี๋ยวเราจะ ใส่แก๊ปหมวกเข้าไป นะครับ ด้านหน้า ครับตอนนี้ก็ประกอบกับเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ หมวก ของเรา นะครับ หลังจากผ่านการ ทำสีคัสตอมนะครับ ก็ใส่ตกแต่งคือเป็นแก๊ป หมวกเข้าไป นะครับ ใช้จากหมวกผ้า แล้วก็ พวกหมุดรีเวตต่างๆ ผมก็ใช้เป็น สกรูสแตนเลส M4 นะครับ แล้วก็ ลองแหวนเข้าไปก็ดูดีขึ้นนะครับ ส่วนลายก็ประมาณนี้ นะครับ ลาย Carbon Forged ที่เสร็จแล้ว แต่ละมุม นะครับ เคลือบแลกเกอร์ 2K ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเป็นหมวกพร้อมใช้งาน นะครับ เอาไว้ใส่ขี่เล่น เก๋ๆเท่ๆไม่เหมือนใครนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ก็ได้หมวกเอาไว้ใช้งานเพิ่มอีก1ใบ